ลิวคีเมียในแมวสามารถหายขาดได้ไหม อาจจะไม่ได้หายแบบขาดถาวรนะครับ แต่ว่าจะเป็นในลักษณะของตรวจไม่เจอเชื้อ มากกว่านะครับทำนองนั้นจะมีเยอะกว่านะครับ เคสของผมเนี่ย ก็จะมีแบบว่า 6 เดือนนะครับ ตรวจ 2 รอบ จะไม่เจอเชื้อลิวคีเมียนะครับ แต่ก็ไม่ได้หมายความว่ามันจะหายขาดเลยนะครับ มันก็ยัง อาจจะหลงเหลืออยู่ในร่างกายนะครับ แต่ว่ามันอาจจะยังน้อยมากก็เลยตรวจไม่เจอเชื้อนะครับผม ถ้าเกิดว่าเราไม่ได้ดูแลในเรื่องของระบบภูมิคุ้มกันเป็นหลักเนี่ย มันก็จะทำให้ กลับมาแสดงอาการแล้วก็ตรวจเจอเชื้อได้อีกครั้งหนึ่งนะครับ ตัวช่วยสำคัญมากๆนะครับ จากประสบการณ์ผมที่อยากจะมาแนะนำก็คือในเรื่องของการให้ทาน ผลิตภัณฑ์นะครับ ที่เป็นตัวช่วยในเรื่องของเสริมระบบภูมิคุ้มกันให้ แข็งแรงขึ้นนะครับ เพราะว่ามีความสำคัญยังไง ถ้าภูมิคุ้มกันเนี่ย แข็งแรงนะครับ มันก็จะช่วยในเรื่องของต่อสู้กับเชื้อลิวคีเมียได้ดีขึ้นนะครับผม ช่วยในเรื่องของ การเจ็บป่วยเนี่ยอาจจะป่วยยากขึ้นนะครับผมฟื้นตัวได้เร็วมากขึ้นนะครับ จากสภาวะ ที่ทำให้บางทีน้องแมวอาจจะไปโดนอุบัติเหตุโดนกัดโดนข่วนอะไรเงี้ยนะครับ ก็ สามารถช่วยได้นะรวมถึงสภาพแวดล้อมบางทีเราไปเจอแหล่งที่มันแพร่เชื้ออะไรทำนองนั้นอ่ะ มันก็บางทีร่างกายน้องแมวถ้าอ่อนแอมากมันก็จะรับเชื้อเข้ามา ได้ง่ายใช่ไหมครับ ก็ทำให้อาจจะ ป่วยได้ง่ายขึ้นเนาะ การดูแลให้ภูมิคุ้มกันแข็งแรงมันก็จะ ค่อนข้างที่จะช่วยตรงนี้ได้ ผ่อนหนักให้เป็นเบาได้นะครับผม เพราะฉะนั้นก็ คือบางเคสของผมเองเนี่ยหายจาก เขาเรียกว่ารอดตายจากวิกฤตมาได้นะครับ แล้วก็หยุดการดูแลไปเลยนะครับ ซึ่งมันไม่สามารถทำเหมือนน้องแมวทั่วไปได้ที่แบบจะ ไม่ดูแลไม่บำรุงอะไรเขาแบบนั้นนะครับ มัน พอถึงเวลาสักพักนึงเนี่ยบางเคสอาจจะ 2-3 เดือน อาจจะแสดงอาการนะครับ ทีนี้มันก็จะเป็นหนักขึ้น การป่วยรอบ2เนี่ยมันก็ค่อนข้างที่จะ หนักขึ้นนะครับ ต้องลุ้นมากขึ้นที่จะ ช่วยให้ผ่านวิกฤตไปอีกรอบหนึ่ง นะครับ ผมก็เป็นอุทาหรณ์อันนี้ก็เอามาเผื่อมาแบ่งปันแชร์ประสบการณ์นะครับ ก็สำคัญมากๆแล้วก็อยากจะฝากในเรื่องของการ ไปหาหมอด้วยนะครับ ตรวจเช็คสุขภาพ ประจำปีนะครับ หรือว่าไปตามหมอนัดสำหรับโรคลิวคีเมีย เพื่อตรวจเช็คอาการ นะครับ เป็นระยะระยะ ครับผม โอเคก็มีประมาณนี้นะครับผมแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้า